Arsenal สยามสวัสดีครับ เจอกันในสรุปข่าวของสโมสรอาร์เซนอลครับ วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เป็นวันศุกร์นะครับ วันนี้อาร์เซนอลของเรามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับ ก็คือการตรวจร่างกาย สอง นักเตะของเราฮะ จูเลียนทิมเบอร์ แล้วก็ดิคเคนไรส์นะครับ แล้วก็การเตรียมประกาศการต่อสัญญาวิลเลียมซาลิบาอย่างเป็นทางการนั่นเอง หลังจากที่เมื่อวานนี้เนี่ยก็รายงานจากโรมาโน่ก็คือมีการเซ็นเรียบร้อยด้วยนะครับรวมถึงกับเมื่อวานริสเนลสันก็ประกาศเซ็นสัญญาออกมาอย่างเป็นทางการกันอีกด้วยนะครับ แล้วที่มันมีเรื่องน่าเซอร์ไพรส์มันก็มีเรื่องของในสโมสรของเรานั่นก็คืออาร์เซนอลกับมือขวานะครับ นั่นก็คือคุณสตีฟโรเนี่ยปรากฏว่าแยกทางกันเรียบร้อย ซึ่งเป็นอะไรที่งงมากๆนะครับ พยายามไปตามอ่านข่าวอยู่เพราะว่าส่วนตัวแล้วผมกลัวจะมีผลกระทบในแง่ของโครงสร้างของทีม แต่ว่าดูไปดูมาแล้วไม่น่ากังวลอะไรมากนะครับ แล้วก็เรื่องที่น่าจะเกิดขึ้น เมื่อวานนี้ที่แบบเห็นแล้วแบบสะเทือนอารมณ์แล้วก็คือการที่กานิชากาโบกมือลาสโมสรอาร์เซนอลเรียบร้อยแล้ว นะครับ ประกาศอำลาอย่างเรียบร้อยเลยนะครับ จากสโมสรจากทุกฝั่งทุกฝ่าย แบบมันเกิดขึ้นเร็วมากๆนะครับ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอาร์เซนอลสำหรับวันนี้ครับ เราไปเริ่มต้นกันก่อนครับ ก่อนอื่นครับ อย่าลืมครับใน top comment เนาะมีลิงก์ของกลุ่ม เอ เอฟ ซี สยามนะครับ ก็ใครอยากที่จะเข้าไปพูดคุยในกลุ่มก็กดได้นะครับ ลิงก์อยู่ในคอมเมนต์นั่นเองนะฮะ โอเค เรื่องแรกครับกานิชาก้าก็เปิดตัวกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เขาย้ายไปร่วมทีมนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ล้านยูโร หรือราว ยี่สิบจุดห้า หรือว่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้า อยู่ที่ประมาณนี้ ซึ่งกับตัวเลขตรงนี้ไม่มีการบอกชัดนะครับว่ามันมีการแบ่งจ่ายอะไรยังไงกี่ปี แต่ถ้าเป็นการได้เงินเข้ามาก็ถือว่าเป็นเลขที่ที่เหมาะสมกับกับทีม เพราะว่าชาก้าคือปัจจุบันนั้นอายุ สามสิบ ปีละ สัญญาเหลือเพียงแค่ปีเดียว มีออปชั่นอีกหนึ่งปี นะครับ แล้วก็เราซื้อเขาเนี่ยมา ตอนนั้นเนี่ยประมาณ สามสิบห้า ล้านยูโร หรือว่าปอนด์นี่แหละ อยู่ที่ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าเลขอยู่ที่ประมาณนี้ แต่ว่าตัวเลขอาจจะไม่ใช่ไอตัวตัวหน่วยอาจจะผิดๆหน่อย ซึ่ง แล้วปล่อยได้ไปประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะผมก็ถือว่าคุ้มนะนะครับ แล้วก็รวมไปถึงกับผลงานของเขาก็เป็นช่วง prime time เลย ช่วงที่ที่สุดของเขากับการค้าแข่งกับอาร์เซนอล แล้วก็เป็นการไปแบบน่าจดจำมากๆ ถึงแม้ว่าช่วงก่อนหน้าโน้นจะมีใบเหลืองใบแดงนะครับ มีคำบูลลี่แบบว่าช้ากากอะไรก็ว่ากันไป แต่ตอนนี้เห็นแล้วว่าจริงๆแล้วมันขึ้นอยู่กับแท็กติกที่เลือกใช้มากกว่า ซึ่งชาก้าเองก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าถ้าเขาขยับขึ้นไปเล่นเป็น box box เขาก็ทำได้เช่นกันด้วยนะครับ ชาก้าจะเซ็นสัญญากับไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับ ห้า ปี นะครับห้าปีด้วยกันซึ่งก็จะทำให้เขานั้นอยู่กับไบเออร์จนถึงอายุสามสิบห้านะครับแน่นอนว่าเป็นการย้ายออกจากสโมสรที่น่าเสียดายเช่นกันแหละเพราะว่าเนื่องจากปีนี้ผลงานดีด้วยนะครับตั้งแต่มิเกล อาร์เตต้าเข้ามาคุมทีมผลงานของเขาก็ดีขึ้นเป็นลำดับพร้อมกันนี้เนี่ยที่เขาได้รับการพูดถึงในทางบวกมากๆก็คือเป็นเรื่องของ ภาวะความผู้นำการเป็นพี่ใหญ่ของทีมนะครับชาก้าคือไม่สนใจแล้วว่าใครจะเป็นยังไงไม่ต้องการที่จะสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วย แต่เขาก็ขอทำหน้าที่ในส่วนของเขาให้มันเต็มที่นะครับ จากการรายงานระบุออกมาที่ช่วงหลังๆเกี่ยวกับเรื่องของกานิชาก้าเนี่ยเขาได้รับความเคารพจากนักเตะอาร์เซนอลมากๆแล้วก็นี่คือตัวอย่างของนักเตะที่ดีเหตุผลก็คือว่า เขานั้นไม่ได้สุงสิงกับใครเป็นพิเศษไม่ได้สนิทกับใครเป็นพิเศษ นะครับแต่ทำตัวให้เห็นว่าถ้าคุณอยากเป็นนักฟุตบอลที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ได้รับการนับถือเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีคือคุณต้องโฟกัสในการเล่นในการซ้อมแล้วก็สุดท้าย no party ครับก็คือกลับบ้าน นะครับในวันหยุดพักผ่อนชาก้าก็จะไม่ค่อยนัดใครเป็นพิเศษแต่ว่าจะพาครอบครัวนะครับไปพักผ่อนอะไรพวกนี้แบบนี้นะครับซึ่งก็ มักจะมาบอกกล่าวสอนน้องๆต่างๆเหมือนกับที่ All or Nothing ที่เราได้เห็นนะครับที่ documentary ที่มีคนแซวชาก้าว่าแบบ เออชาก้าเนี่ยไปไปทำฟาวล์จนเสียประตูนะครับน่าจะเป็นกับจังหวะที่เจอลิเวอร์พูลอะไรเงี้ยซึ่งชาก้าก็บอกว่าเฮ้ยผมพร้อมรับทุกอย่างเลยไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ แล้วก็แบบไม่ว่าใครจะว่าผมก็ยอมรับทั้งหมดเลยนะครับคุณต้องขอบคุณชาก้านะไม่ใช่แบบแซวไปเขาอย่างเดียวนะครับแต่ว่าในการเล่นในเชิงฟุตบอลทุกคนก็รู้แหละว่าว่าทุกคนมีมีความสำคัญยังไงไปดูใน Twitter ใน ไอ จี ในการร่ำลาเกี่ยวกับชาก้านักเตะโอ้โหออกมาขอบคุณแบบออกร่ำลาชาก้าอย่างดีนะครับชาก้าอยู่กับอาร์เซนอลมาเจ็ดปีครับเล่นด้วยกันทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบเจ็ดนัด นะครับยิงไปยี่สิบสามประตูทำไปยี่สิบเก้าแอสซิสต์แล้วก็คว้า สองถ้วย เอฟ เอ ครับแล้วก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งแรงบันดาลใจดีๆในเรื่องของฟุตบอลเพราะว่า อย่าลืมนะว่าเขาเคยเป็นกัปตันทีมแล้วก็เขาก็ โดนถอดเป็นกัปตันทีมแล้วก็เกือบออกจากสโมสรเพราะว่า ไม่โอเคแฟนบอลกับเขาไม่โอเคแล้วแต่สุดท้ายก็กลับมากลับมาได้นะครับนั่นได้เห็นว่า สุดท้ายไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องที่มันแย่หนักหนาสาหัสยังไงแต่ว่าโอกาสนั้นมันยังมีข้างหน้าให้คุณได้ตักตวงอยู่เสมอนะครับก็ขอให้กนิชากานั้นประสบความสำเร็จนะกับเส้นทางอาชีพการค้าแข้งต่อไปนะครับก็ไปสวมเบอร์สามสิบสี่เหมือนเดิมเลยนะครับมีเขากล่าวลานะครับออกมาพูดถึงอาร์เซนอลนะครับโพสต์อำลาสโมสรก็บอกว่าผมใช้เวลาเจ็ดปีที่อาร์เซนอลสโมสรกลายเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของผมและมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะจากไปแต่ตอนนี้เป็นวันที่เหมาะสมสำหรับการผจญภัยครั้งใหม่ มีหลายคนที่ผมต้องขอบคุณครับ ผู้จัดการทีมเพื่อนร่วมทีมของผมทุกคน และพนักงานเบื้องหลัง และผมอยากจะขอบคุณทุกคนเป็นพิเศษ ทุกคนรู้ว่าเราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาบ้าง แต่เราก็ผ่านมาด้วยกันทั้งหมด แล้วผมจะไม่ลืมความรู้สึกที่มีทุกครั้งที่เราชนะ เอฟ เอ ครับ หรือไม่ได้ก็ตามที่ผมได้ยินพวกคุณร้องเพลงชื่อของผม มันรู้สึกขนลุกจริงๆ ผมจะมีอาร์เซนอลอยู่ใจของใจเสมอครับ ครั้งหนึ่งเป็นปืนใหญ่และจะเป็นปืนใหญ่ตลอดไป ขอบคุณนะครับ นี่ก็เป็นตัวของกรานิต ชาก้าที่ โอ้โห ออกมาออกมาอำลา ซึ่งผมไปดูในคอมเมนต์ต่างๆนะ ทุกคนก็ feel แบบ เออ ก็เอาจริงๆก็ใจหายเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่อยู่กับทีมมานาน เจ็ด ปีนะครับ ร็อบโฮลดิ้งก็มาพร้อมกับชันกรานิต ชาก้าเหมือนกัน ร็อบโฮลดิ้งก็ออกมาบอกประมาณว่าแบบ เออแบบเริ่มต้นอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกๆเลย ก็นี่คือเป็นพี่ใหญ่ที่ดีที่สุดของเขาอีกคนหนึ่งกันเลยนะครับ ก็ขอให้ชาก้านั้นโชคดีครับประสบความสำเร็จ ส่วนมิเกล อาร์เตต้าพูดถึงกรานิต ชาก้ายังไงบ้าง เขาก็บอกว่าเราต้องบอกลากับนักเตะมหัศจรรย์อีกคนหนึ่งนะครับ และในทางส่วนตัวนี่คือเขาคนเป็นคนที่รักของเราทุกๆคนนะครับ มันเป็นการเดินทางที่น่าเหลือเชื่อของเขาที่ได้ร่วมกันกับเรานะครับ แล้วเขาก็ได้มอบทุกสิ่งที่อยากให้กับสโมสร ทั้งเรื่องของความเป็นผู้นำ ซึ่งกรานิต ชาก้านั้นทำเต็มที่ทั้งหมดนะครับ ในด้านของการเป็นเพื่อนร่วมทีมทั้งในสนามแล้วก็นอกสนาม ทุกอย่างเขาทำเพื่อสโมสรทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเขานั้นได้รับคำความชื่นชมจากที่สโมสรขนาดไหน เราเราคงขอบคุณกรานิตไม่ได้เลยครับ กับสิ่งที่เขามอบให้กับพวกเรา แล้วก็ในช่วงเวลาหลายๆปีที่ผ่านมา เราหวังให้กรานิตแล้วก็ครอบครัวของเขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ในเส้นทางอาชีพของเขาที่เหลือต่อไปนะครับ ขณะเดียวกันเอดูกาสปาบอกว่ากรานิต ชาก้านั้นก็เป็นส่วนสำคัญของสโมสรแห่งนี้มายาวนานครับ เขาได้สิ่งที่ดี เขาได้ให้สิ่งที่สุดกับเราอยู่เสมอ แล้วก็คุณภาพต่างๆมาหลายปี การเล่นในตำแหน่งเหล่านั้นของเขาในแง่ของการก้าวหน้าพัฒนาต่างๆ ซึ่งเขาประสบความสำเร็จอย่างมาก เขาย้ายออกจากทีมไปด้วยความเคารพที่ยิ่งใหญ่จากพวกเรา และเราขอขอบคุณครับ ขอให้กรานิต ชาก้านั้นประสบความสำเร็จในอนาคตของตัวเขาเองนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวของมิเกล อาร์เตต้าแล้วก็เอดูกาสปาที่กล่าวคำอำลาให้กับกรานิต ชาก้า ก็น่าเสียดายเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็นเป็นวิถีของฟุตบอลแหละ เพราะว่าช่วงที่ชาก้าโดนหนักๆนี่ก็หนักจริงๆ หนักหนาสาหัสเยอะๆเหมือนกันจริงๆ ยิ่งช่วงแรกๆที่แบบทุกคนก็ไปด่าไปว่าเขานะครับ ใบเหลืองใบแดงปลิวว่อนช้ากากอะไรก็ว่ากันไป ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยพอวันหนึ่งเขาเปลี่ยนสไตล์มาเล่นเป็นอีกแบบหนึ่ง มันก็ชัดเจนว่าทุกคนล้วนแล้วแต่มีเป็นเป็นคนที่มีคุณภาพหมด แต่ขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นหรือว่าตำแหน่งของการเล่นมากกว่านะครับ นี่คือตัวโฮบอลระดับยอดเยี่ยมคนหนึ่งแหละ แต่เนื่องจากว่าความช้าของเขาการเข้าไปเข้าบอลเข้าปะทะเลยมีปัญหา แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ กองหลังของเราที่มีปัญหาเช่นกันดังนั้นชาก้าเองก็เลยเป็นเหมือนกับแพะรับบาปมาตลอดแต่พอสองปีนี้ถูกขยับขึ้นไปเล่นสูงขึ้นมากขึ้น ก็ปรากฏว่าได้เห็นแล้วว่าจริงๆชาก้าก็มีส่วนสำคัญหรือว่าเป็นคนที่มีความสามารถอีกด้วยนะครับก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จต่อไปแล้วกันนะครับนี่ผมก็อวยพร <laughs> พูดคำนี้เยอะมากเพราะว่า อยู่อยู่ด้วยกันมานานนะครับเจ็ดปีอะนะครับเจ็ดปีตั้งแต่ปีสองพันสิบหกอะเราก็เข้าใจอะว่าแบบเอออยู่ด้วยกันแล้วมันได้ได้เจอยังไงตั้งแต่สมัยหนุ่มๆอายุยี่สิบสามปีอะตอนนี้สามสิบแล้วอะนะครับการที่ได้เห็นอะไรที่แบบนักเตะอยู่กับทีมมานานมันก็มีความผูกพันกันแต่สโมสรต้องไปข้างหน้าครับแล้วก็ต้องส่งต่อเรื่องพวกนี้ให้กับคนที่อยู่ต่อไปว่าพวกเขาจะทำผลงานได้ยังไงต่อไปนะครับโอเคเรื่องต่อไปครับผมไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีหรือว่ามันเป็นเรื่องของการอำลาอีกคนหนึ่งนั่นก็คือคุณสตีฟ โร โอ้โหครับประกาศออกมาเมื่อวานนี้แบบงงงวยมากบอกว่า The Athletic ครับรายงานออกมาว่าสตีฟ โรเนี่ย มือขวาของ Arsenal น่ะได้ ตกลงที่จะยกเลิกสัญญาสโมสร Arsenal ครับโดยยกเลิกกันทั้งสองฝ่ายนะไม่ใช่ฝ่ายเดียวนะครับจากความยินยอมพร้อมใจทั้งสองฝ่ายซึ่งเขาก็จะ จะออกจากการทำงานตอนนี้ นะครับเอาเชื่อละแล้วมีข่าวมาอีกอันนึงคือคุณหมอแกรี่โอดิสคอยของเราเนี่ย เอ่อ จะย้ายไปทำงานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาอะไรวะเนี่ย โอ้โหเพิ่งจะออกมาเลยเนี่ยผมอัดคลิปตอนห้าโมงเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย เอ่อ อันนี้คืออันนี้คือชัวร์แล้วใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน เอ่อ คุณหมอคนนี้มีคนเป็นคนที่มีความสำคัญมากเขาก่อนที่เขาจะไปลิเวอร์พูลรอบหนึ่งแต่เขาก็ไม่ไม่ไปอ่ะรอบหนึ่งปฏิเสธไปแล้วซึ่งอันนี้คือเพิ่งจะเพิ่งจะมาเมื่อสี่สิบเจ็ดวินาทีก่อน โอ้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยมาคุยอ่ะไปที่นี่ก่อนนะครับเอ๊ะไม่ทำไมมันถึงมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในของสโมสรเราวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปดูนะเดี๋ยวค่อยไปดูภาพรวมแต่ว่าเดี๋ยวมันคงจะมีออกมาอีกแหละนะครับมาที่นี้ก่อนสตีฟ บราวน์กันก่อนครับ อัดเดอร์เช่รายงานครับว่า Arsenal First Team Coach ก็คือคุณสตีฟ บราวน์ครับได้ออกจากสโมสร Arsenal โดยการยินยอมพร้อมใจกับทั้งสองฝ่ายครับโดยสตีฟ บราวน์เนี่ยย้ายมาเป็นมือขวากับ Arsenal ตอนที่มิเกล อาร์เตต้าเข้ามาคุมทีมมันจะมีภาพภาพหนึ่งครับภาพที่มิเกล อาร์เตต้าเอดูกาสปาแล้วก็สตีฟ บราวน์นั่งพูดคุยกัน นะครับเราก่อนก่อนที่จะเข้าสู่เกมต่างๆซึ่งมันก็เป็นภาพที่ผมรู้สึกว่าเออมันมันดีอะเพราะว่าเขาเป็นคนแรกๆเลยมั้งที่มีข่าวว่าจะมาร่วมงานกับ Arsenal นะครับในชุดของมิเกล อาร์เตต้านี่คือเป็นภาพนี้เห็นไหมมิเกล อาร์เตต้าก็อยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับโดยการย้ายของเขาครั้งนี้เนี่ย ปัจจุบันคือเขาอายุยี่สิบอายุห้าสิบสามปีครับ ช่วยให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์ premierleague อังกฤษแล้วก็คว้าแชมป์ เอฟ เอ Community Shield ด้วยนะครับปกติที่ผ่านมาก็เคยทำงานร่วมกันกับทั้งดาร์บี้เคาน์ตี้มิดเดิลสโบรนิวคาสเซิลแมนยูเอเวอร์ตันแอสตันวิลล่านะครับแล้วก็ทีมชาติอังกฤษกันอีกด้วยซึ่งเอดูกาสปาเนี่ยได้ กล่าวขอบคุณสตีฟ โรนะครับกับตลอด สี่ ปีเต็มที่เขานั้นทำงานให้กับสโมสรอีกด้วยนะครับคือก็ยังคงงงอยู่ว่าทำไมถึงออกแต่ว่าผมไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกับสตีฟ โรปรากฏว่าเนื่องจากว่าเขาเคยเป็นมือขวาให้กับ เดวิดมอยส์มาก่อนที่ทั้งเอเวอร์ตันที่ทั้งแมนยูแล้วตอนนี้มือขวาของมอยส์นะครับที่เวสต์แฮมนั้นได้ออกจากสโมสรไปก็เลยคาดการณ์กันว่าเขาอาจจะ ไปร่วมงานกันกับ เดวิดมอยส์นะครับที่ที่เวสต์แฮมนะครับอันนี้ด้วยมันก็มีข่าวเพิ่มเติมอีกเช่นกันก็คือ ซานติคอสราตอนนี้คือไม่ได้เล่นบอลอยู่ที่ตะวันออกกลางแล้วแล้วก็กำลังมองหาโอกาสกับการกลับมาอยู่ในยุโรปนะครับสเปนก็พยายามที่จะยื่นข้อเสนอให้เขาเนี่ยไปเป็น เป็นนักเตะนะครับแต่ขณะเดียวกันอาร์เซนอลเองก็อยากที่จะดึงเขาไปเป็นโค้ชเหมือนกับที่มีข่าวว่ามิเกลต้าเนี่ยพูดถึงว่าอยากให้ กาโซรานั้นมาเป็นโค้ชให้กับทีมอยู่แล้วนะครับตรงเนี้ยมันเลยทำให้มีโอกาสว่าพอตำแหน่งว่างหนึ่งตำแหน่งนั้น กาโซราอาจจะกลับมาก็ได้กับตัวของสตีฟ โรนะครับแต่ว่าสตีฟ โรเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์อย่างหนึ่งเกี่ยวกับอาร์เซนอลเมื่อประมาณปีที่ผ่านมานะครับเขาเชื่อว่าอาร์เซนอลชุดนี้เนี่ย จะ ชุดนี้ที่กำลังเติบโตเรื่อยๆเนี่ยจะเป็นขุมกำลังที่ดี มากๆของอาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้าต่อไปหลังจากที่อาร์เตต้านั้นสร้างทีมหนุ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ทุกคนรู้แล้วแต่มีทั้งสปิริตแล้วก็ทุกคนก็มีความสามัคคีซึ่งกันและกัน นะครับเขาให้สัมภาษณ์ออกมาส่วนหนึ่งนะครับว่า กับมิเกล อาร์เตต้าเนี่ย เขาเป็นนักเขาเป็นกุนซือที่ได้รับการยอมรับแล้วก็มีความคาดหวังในตัวซึ่งทุกคนไม่ได้สงสัยกับตัวของเขาเลย นะครับแล้วก็เขาเป็นนักเขาเป็นคนที่แบบน่าหลงน่าหลงไหลน่าเหลือเชื่อมากๆนะครับแล้วก็อะไรก็ขัดขวางเขาไม่อยู่แน่แน่นอน กับงานของเขาคำจะทำได้ดีจริงๆครับในช่วงของการเปลี่ยนผ่าน สองถึงสาม ปีเนี่ยมันมหัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง การที่เขาเข้ามาแล้วก็ปรับเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างแล้วเขาก็เริ่มที่จะพัฒนาต่างๆทุกอย่างอย่างตื่นเต้น นะครับกับทีมหนุ่มทีมใหม่เหล่านี้เขาสร้างความสามัคคีขึ้นมาแล้วก็สปิริตร่วมกันมันไม่ใช่แค่นักเตะอย่างเดียวครับแต่ว่ามันคือทั้งสโมสรทั้งพนักงานที่ทำงานเบื้องหลังกันอีกด้วย ซึ่งมันเป็นเป้าหมายที่มันเป็นโอกาสที่ดีของเราในด้านของการเป็นสโมสรนะครับที่จะสร้างทีมขึ้นมาใหม่ เมื่อคุณมาดูถึงเรื่องของทีมที่เขาพัฒนาขึ้นตอนนี้คุณจะพบว่า อนาคตต่างๆบนถนนเส้นทางนี้เนี่ยมันจะน่าตื่นเต้นไปอีกและณเวลาเดียวกันเนี่ยการเริ่มต้นต่างๆเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันอาจจะมีเรื่องราวที่พูดในทำนองที่มันลบๆแย่ๆต่างๆแต่สุดท้ายเมื่อมันมันผ่านมาเรื่อยๆคุณจะพบว่ามันดีขึ้นยังไงกันบ้าง แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดของทีมเราก็คือเราต้องรักซึ่งกันและกันแล้วก็เดินหน้าไปด้วยกันเข้าไว้ การทำงานด้วยกันกับทีมการมี connection ที่ดีกับแฟนแล้วก็ชนะด้วยกันกับบรรยากาศที่ดีเหล่านั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆและเราจำเป็นต้องปรับปรุงด้วยครับผมต้องผมคิดว่าเราต้องทำให้มันดีขึ้นแล้วก็มีความมั่นคงมีความเสถียรขึ้น ในขุมกำลังเหล่านี้ แล้วก็ในช่วงอีก สองสาม ปีต่อจากนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากกว่านั้น มันยังมีหลายอย่างเช่นกันครับ กับที่เราเรายังไม่ได้เห็นจากความเป็นโค้ชของตัวเขา แต่ว่าเมื่อคุณได้มี โค้ชที่มีประสบการณ์อย่างอัลเบิร์ต สตีเวนเบิร์ก นะครับ แล้วก็มีโค้ชหนุ่มอย่างมิเกลมิเกลมูเลนาที่ที่แบบเป็น เป็นเด็กหนุ่มแต่ว่ามี energy มีอะไรใหม่ๆ แล้วก็มีคาร์ลอสกูเอตาเนี่ย รวมไปถึงกับโค้ชนิวส์โค้ชโค้ช set piece อย่างนิโคลาโจเวอร์ คุณจึงจะพบว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ของเราเนี่ยมันกำลังลงตัว มันเป็นทิศทางที่ดีของสโมสรของเรานะครับกับบุคลากรที่มีความสามารถที่อยู่เบื้องหลังต่างๆ มันอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยในเกมในเกมที่มันเกิดขึ้นครับ แต่มิเกลเอต้าก็จะมีข้อมูลนะครับกับกระบวนการต่างๆเหล่านั้น เพื่อที่จะอยู่ในแต่ละบริบทของมัน ผมต้องบอกแค่ว่าเราอยู่ในจุดที่ต้อง ต้องยอมรับว่าเรามีทั้งทีมที่ดี มีทั้งทีมงานที่ยอดเยี่ยมรอบตัวของเรา แล้วพวกเขายังหนุ่มยังแน่น และยังคงสามารถที่จะก้าวไปข้างหน้าได้อีกเรื่อยๆ ซึ่งเรื่องของความรู้ใหม่ๆที่มันเข้ามาต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์เป็นอย่างมาก นะครับ มันมีการมันมีบรรยากาศที่ดีในในในทีมของเรา แล้วก็ทำให้ทีมนั้นไปข้างหน้าได้อย่างแน่นอน นะครับ ถ้าหากจะพูดถึงอะไรตอนนี้กับทีมของเราคือเราคือทีมแบบรูปแบบใหม่ เป็น modern football เป็น modern player ที่มีเข้ามา ความสำคัญที่สุดของทีมเราก็คือการที่เราต้องอยู่ด้วยกันเป็นทีมเป็นกลุ่ม นะครับ ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าชนะเราต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็เราจะสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นไปข้างหน้ามากกว่าเดิมนะครับ ถ้าหากว่าเราทุ่มเทแล้วก็มี mindset ที่จะเรียนรู้กันด้วย คือพอได้กลับไปอ่านตรงนี้แล้วอ่ะสิ่งที่เขาชื่นชมคือเขาเชื่อมั่นถึง นอกจากทีมคนหนุ่มแล้วอ่ะเขายังเชื่อมั่นใน ทีมงานทีมสตาฟโค้ชที่ อ่ะมิเกลมูเลนาคาร์ลอสคูเอตาพวกนี้คืออายุยังไม่เยอะนะครับคาร์ลอสคูเอตาถ้าผมจำไม่ผิดนี่ก็ สามสิบสาม สามสิบสี่เอ่อโมเกลโมเกลเอ่อมิเกลมูเลนาก็ประมาณสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า อยู่ช่วงประมาณนี้คือ แต่ว่าพวกเขาอยู่ในเวทีนี้มานานมาก มีประสบการณ์มานานมากแล้วอะไรเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าเรามีทั้งนี่บอกเขาว่าความรู้ใหม่ๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆ และยังมีคนที่มีประสบการณ์คืออัลเบิร์ตสตีเวนเบิร์กอัลเบิร์ตสตีเวนเบิร์กที่เป็นมือขวาที่มักจะออกมาเรื่อยๆเนี่ยเห็นภาพกันบ่อยๆ คนนี้ก็จะเป็นคนที่คอยทำทำเหมือนกับเป็น key หลัก แต่ความจริงคือตัวของคุณเนสตีฟรอเนี่ยเป็นคนที่อยู่เบื้องหลัง ประสบการณ์ของเขาคือเขาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมมาถ้ารวมถึงปีนี้เนี่ยก็ประมาณสักปีที่ ยี่สิบเจ็ดละ นะครับเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีมมาเยอะมากครับรวมไปถึงกับที่บอกเอเวอร์ตันที่แมนยูด้วย แล้วก็เคยเป็น director ให้กับทีมแอสตันวิลล่าด้วย แล้วก็ในแง่ของการเป็นโค้ชเนี่ยก็เป็น เลเวลห้าของ เอ่อ เอฟ เอ Pro License ก็ถือว่าระดับสูงเช่นกัน แล้วก็มีดีกรีจบปริญญาเกี่ยวกับเรื่องของ Sporting Director Management นะครับด้วยคือ ถ้าพูดง่ายๆคืองานของเขาเบื้องหลังเนี่ยมันยังไม่มีข้อมูลออกมาชัดเจนนะแต่ผมเชื่อว่าเขาเป็นคนที่ ดูในภาพรวมของทีมเราว่าควรจะเป็นแบบไหนจะยังไงแล้วเป็นคนที่วางเหมือนกับวาง basic วางพื้นฐานให้กับทีมเราว่ายังไงบ้างซึ่งตรงนี้มันเริ่มลงตัวแล้วเขาถึงว่าเขาจะย้ายไปนะครับก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จแล้วกันเนาะเพราะว่าในส่วนของ อะไรนะ ในส่วนของ trust the process ของเราเนี่ยก็มาจากตัวเขาเช่นกันเขาก็มีส่วนสำคัญเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วนะครับว่า เออ เออ ผมเห็นข่าวแกรี่โอดิสคอแล้วผมผมงงเลยผมไม่ผมรู้สึกแปลกๆสักอะไรสักอย่างเดี๋ยวค่อยไปเจาะดูอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้คงไม่ทันเดี๋ยวขอวนเป็นคลิปข่าวต่อไปแล้วกันแต่ว่าพอมันมีการปรับเปลี่ยนข้างในเนี่ยมันก็พอเข้าใจได้นะนะครับในแง่ของสตาฟโค้ชเราโอเคแล้วมีคนที่ใหม่ๆเข้ามาแล้วก็หากว่าเป็นซานตี้คอซาร่าเข้ามาไม่มีปัญหาแต่ถ้าเป็นคุณหมอเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวคงต้องไปติดตามดูผมข้องใจมากเลยเพิ่งจะไปเห็นตอนนี้ทำให้ทำให้งงเป็นอีกแบบนึงนะครับก็เรื่องของสตีฟราวก็ประมาณนี้เขาขอให้เขาประสบความสำเร็จต่อไปแล้วกันเนาะ เมื่อวานที่ผ่านมาครับประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วกับริชเนลสันครับ ริชเนลสันก็ต่อสัญญาฉบับใหม่กับอาร์เซนอลออกไปเรียบร้อยแล้ว นะครับโดยปัจจุบันเขาเนี่ยอายุ ยี่สิบสาม ปีสัญญาของเขาคือ สี่ ปี นะครับสี่ ปีออปชั่นอีก หนึ่ง ปีด้วยกัน นะครับค่าเหนื่อยก็คงจะตกราวประมาณเกือบเกือบ หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ยังไม่มีการระบุอะไรนะครับโดยริสเนลสันก็ต่อสัญญาไปแล้วเขาก็ตื่นเต้นมากๆครับเอดูกาสปาบอกว่าริสอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีแต่มีส่วนสำคัญกับทีมมาหลายปี เขาได้ประสบการณ์จากการยืมตัวมาแล้วก็ทำให้เห็นว่าเขามีค่ากับทีมเราขนาดไหนเรามีความสุขมากที่ได้ตกลงสัญญาใหม่กับรีสและเราก็ภูมิใจกับการที่เขาเป็นนักเตะอายุน้อยอีกคนที่มีพัฒนาการจากอะคาเดมี่สู่ทีมของชุดใหญ่ของเรา ส่วนอาร์เตต้าก็บอกว่ารีสเป็นผู้เล่นที่ผมชื่นชมตั้งแต่วันแรกที่มาที่นี่เขามีความสามารถมหาศาลแล้วเป็นพรสวรรค์ในเกมรุกที่น่าตื่นเต้นรีสรู้ดีว่าเขามีความสำคัญต่อทีมขนาดไหนคุณภาพที่มีเป็นเรื่องที่ดีครับรีสจะมอบอนาคตให้กับเราได้เขารู้จักสโมสรแห่งนี้เขาเติบโตที่นี่และหวังว่าจะเพลิดเพลินกับช่วงที่ดีกับของเขาให้มากกว่านี้นะครับก็เหมือนบอกครับว่ามิเกลต้าชอบริสเนลสันมากเพราะว่าทรงของเขาไปทางฝั่งแบบราฮิมสเตอร์ริงฝั่งริยาดมาเรสได้ถ้าหากว่าจะพัฒนาตัวเองขึ้นไปตรงนู้นนะครับแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเนี่ยจะจะพาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงเมื่อไหร่ เนาะแต่ถ้าหากว่าทำได้ขึ้นมามันก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับทีมทีมเรา นะครับก็ขอให้น้องนั้นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีต่อไปนะครับวันนี้นะครับวันศุกร์วันนี้เนี่ยรายงานข่าวออกมาคืออาร์เซนอลจะมีงานยุ่งมากๆหนึ่งก็คือการ ประกาศสัญญาใหม่ของวิลเลียมซาลิบาที่รายงานออกมาเมื่อวานนี้กับฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับก็ระบุออกมาว่า มีการ ต่อสัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับมีการต่อสัญญาเรียบร้อยแล้วสำหรับวิลเลียมซาลิบานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปก่อนไปดูเนื้อหาข่าวจากโรมาโน่แป๊บหนึ่ง อ่ะนะครับ เรื่องของวิลเลียมซาลิบามีการเซ็นสัญญากันอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็จะประกาศกันในวันนี้ นะครับจะ announcement กันในวันนี้สำหรับตัวของวิลเลียมซาลิบา ดังนั้นก็ไม่มีปัญหาดังนั้นวันนี้ที่วันนี้ที่อาจจะยุ่งหน่อย ยุ่งคือทั้งประกาศ สัญญาแล้วก็เรื่องของ นักเตะ ที่จะตรวจร่างกายซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันก่อนที่จะไปทำ เรื่องของ Presentation แล้วก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการซึ่งผมคิดว่าเราอาจจะได้เห็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการก็ เช้ามืดของวันนี้ หรือไม่ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้แหละเปิดตัวเพราะว่าพรุ่งนี้คือนักเตะต้องกลับมารายงานตัวแล้วนะครับแต่คาดว่า วันนี้น่าจะมีภาพหลุดกับการตรวจร่างกายออกมาแล้วก็วันเสาร์วันพรุ่งนี้น่าจะเห็นการประกาศอย่างเป็นทางการกับการร่วมกับกับเรื่องของ Declan Rice กับเรื่องของ Jurrien Timber นะครับก็ เราคงจะได้เห็นกันแน่นอนนะครับทีนี้ไปดูข่าวอื่นๆอีกหน่อยว่ายังไงกันบ้าง สำหรับทีมทีมเรานะครับ จริงๆก็เมื่อวานก็อัพไปให้เยอะมากแล้วนะเพราะนี้มันเลยไม่มีข่าวอะไรออกมามากขนาดนั้น เรื่องของแฟรงกี้ เดยองผมไปตามข่าวแล้วมันเป็นการรายงานข่าวจากสปอร์ตนะครับสปอร์ตสื่อของสเปนนี่แหละรายงานเรื่องของแฟรงกี้เดยองออกมาเช่นกันว่าอาร์เซนอลเนี่ยแสดงความสนใจแต่ว่าทีมที่สนใจจริงๆเนี่ยก็คือเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับอาร์เซนอลสนใจไหมอาร์เซนอลสนใจแต่ว่าแค่จับดูตาดูสถานการณ์เท่านั้น นะครับไม่ได้แบบว่า จะเอาอะไรขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลคือกลางของอาร์เซนอลแน่น นะครับเมื่อคืนก็ไปขิงใน Big Six premierleague มาโอ้โหโดนเยอะเหมือนเดิมแต่สนุกดีช่วงนี้ผมไปขิงมาแล้วผมสนุกดี ส่วนชูอาเมนี่ครับชูอาเมนี่ตอนนี้ข่าวเงียบไปแล้วครับ ข่าวเงียบไปแล้วอ่ะเนี่ยครับรายงานมาเมื่อสองนาทีครับ บอกว่าเจลินทิมเบอร์ตอนนี้กำลังตรวจร่างกายกับที่อาร์เซนอลครับแล้วก็ Presentation กำลังจะทำแล้วก็ Presentation จะมีการทำหลังจากหยุดหยุดหยุดเสาร์อาทิตย์อ่ะโอเคอย่างนั้นหมายความว่าอาจจะเปิดตัวในสัปดาห์หน้าต้นสัปดาห์ นะครับแต่ มันต้องรายงานตัววันเสาร์อะดังนั้นถ้าหากว่าคุณเข้าไปรายงานตัวคุณก็จะไม่มีภาพออกมานะ นะคุณก็จะไม่มีรายงานภาพออกมา เอ่อแต่อีกข่าวหนึ่งบอกว่า Presentation จะมีการทำวันเสาร์แล้วก็ประกาศตอนนั้นไปเลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับถ้าหากว่าตรวจร่างกายแล้วก็คือโอเคก็คือจบ เนาะขอแค่ว่ามันจะเป็นยังไงเท่านั้นละกัน เอ่อนะเจเรนทิมเบอร์ออกมากันละ เอ่อโอเคตอนนี้คือทิมเบอร์กำลังตรวจร่างกายแต่ยังไม่เห็นว่าดิคเคนไรส์กำลังตรวจร่างกายกับทีมหรือไม่หรือยังตอนนี้นะครับ เอ่อ เอ่อ เนี่ยครับเรื่องของคุณหมอแกรี่ออดิสคอร์นี่คือไปจริงๆนะไม่ใช่พูดเล่นนะเนี่ยไปจริงๆด้วยแล้วอาร์เซนอลอนุญาตให้ไปเพราะว่าเขาอยู่กับทีมมานานละเขาช่วยทีมเขาช่วยสโมสรมานานละ นะครับแล้วใครล่ะแล้วใครจะเข้ามา เข้ามาเป็นหัวหน้าทีมแพทย์ของเรา แกรี่ออดิสคอร์นี่อยู่กับทีมกี่ปีอะ ปัจจุบันคืออายุ ห้าสิบสอง ปีอ่ะ เอ้ยทำไมรุ่นเดียวกันเขาออกไปหมดเลย คุณหมอแกรี่นั้นอยู่กับทีมมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า อ๋อ สองพันเก้า ละนะครับ ตอนนั้นเป็นแค่ club doctor ตอนนี้เป็น Head of Medical ละ ก็ สองพันเก้า ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิบสี่ ปีละ เข้าใจละนะครับ ก็อนุญาตให้ย้ายทีมได้ เพราะอยู่กับทีมมานาน โอเค อาจจะต้องหาประสบการณ์ใหม่ๆ เดี๋ยวค่อยไปดูข่าวว่าจะมีใครเข้ามาตรงนี้เพิ่มเติม เออ เดี๋ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ มิเกลดิเนเล่เนี่ย มิเกลดิเนเล่ของ Independent รายงานว่า อาร์เซนอลนั้น ถ้าเอ็มบัปเป้จะย้ายมาเล่นใน premierleague อังกฤษครับ อาร์เซนอลคือทีมแรกที่เขาอยากจะย้ายมา เพราะเขาชื่นชอบในการเล่นการสร้างของมิเกลเอตาเชดโดจริงเหรอ พี่เป้จริงเหรอ เดี๋ยวค่อยไปติดตามข่าวเพิ่มแล้วกัน เพราะวันนี้เพิ่งเห็นเข้ามาเป็นของ Independent เนาะ แต่มันก็อย่างนี้แหละ เพราะว่าจริงๆ คือเวนเกอร์ก็เคยไปจีบมาเขามามากแล้ว แต่ว่าแค่ไม่ได้แค่นั้นเอง ใช่ไหม แล้วก็แฟรงกี้เดยองอ่ะ แฟรงกี้ก็บอกแล้วว่าถ้าอังกฤษเนี่ยเขาชอบอาร์เซนอลนะครับ อาร์เซนอลเนี่ยเขาชอบ คือมันเป็นเส้นทางเหมือนกับจากอาแจ็กซ์ไปอาร์เซนอลไปบาร์ซ่าอะไรเงี้ย <laughs> มันเป็นเส้นทางของนักเตะเนเธอร์แลนด์ที่ไปเล่นที่นู่น ก็มีใครบ้างอ่ะ ก็มีมาร์คโอมาสไหม มีฟานบองฮอสไงที่ไปตรงนั้นน่ะนะครับ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบ อ่ะโอเค นี้ได้นะครับ นี้ได้ เออ ดีดีข่าวดาวข่าวนี้ดี เดี๋ยวเขาจะต้องไปขยายความอีกทีหนึ่ง ส่วนในรายละเอียดของข่าวอื่นๆ ผมเช็คดูแล้วเนาะ ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเข้ามานะครับ วันนี้มันก็เลยเป็นข่าวที่เราต้องไปโฟกัสในส่วนของตรงนั้นกันก่อน เปอร์ตีบอกว่าอยากเห็นแฮร์รี่เคนมาเล่นให้กับอาร์เซนอลครับ ผมอยากเห็นแฮร์รี่เคนมาเล่นที่อาร์เซนอล ผมรู้ทุกคนจะหัวเราะเยาะครับ แต่เขาเริ่มต้นค้าแข้งที่นี่ ทุกคนเมื่อเลิกเล่นแล้วต้องการกลับย้อนกลับไปในสิ่งที่พวกเขาจากมา เขาจะถูกจดจำเสมอในฐานะของกองหน้าที่ดีที่สุดครับ แต่ผมค่อนข้างแน่ใจว่า การที่เขาไม่ได้ถ้วยรางวัลเนี่ยเขาจะรู้สึกไม่ดีกับมันแน่ ใช่ เพราะฉะนั้นผมก็เพิ่งโพสต์ในใน Arsenalista ไปว่า ตอนที่แคมเบลย้ายไร้ค่าตัวจากสเปอร์มาสู่อาร์เซนอลเขาคว้าแชมป์ลีก ดังนั้นมันก็มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่สเปอร์ที่ที่เคนจะย้ายสเปอร์ปีหน้าแล้วมาอาร์เซนอลมันก็คือจะเป็น time ที่เหมาะเหมาะมากเพราะว่าเราต้องการกองหน้าตัวเป้า ถ้าหากว่าเรายังไม่ซื้อก็ปีหน้าก็กำลังเหมาะแล้วแล้วเคนคือ เอาจริงๆ ถ้ามันไม่ใช่สเปอร์นะ ผมแม่งแบบจะซื้อเสื้อแล้วผมชอบมันเป็นทุนเดิม คือชอบมันตั้งแต่ตอนที่มันเห็นรูปอาร์เซนอลโผล่มาแล้วอะแต่พอมันอยู่สเปอร์ก็เลยแบบอะไรอะไรเงี้ยอะไรอะไรเงี้ย แต่อย่างเงี้ยถ้าหากว่ามาจริงๆเนี่ยโอ้โหผมจะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากเพราะว่าบาเยิร์นอยากซื้อตัวอยู่ แต่ว่าสเปอร์ไม่ยอมปล่อยง่ายๆ ดังนั้น มีโอกาสจะย้าย ปีหน้าย้ายฟรี ย้ายฟรีมานอนสิ ผมว่ามีโอกาสจะเกิดขึ้น เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกรอบหนึ่งว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง ทอล์กสปอร์ตครับอเล็กซ์ครุกก็เชื่อว่าเราอาจจะได้เห็นมิเกล อาร์เตต้าปรับตำแหน่งของเบนจามินไวท์ขึ้นไปเล่นในตำแหน่งของมิดฟิลด์ในในฤดูกาลใหม่ที่จะถึง นะครับ เพราะว่าพอได้เจเรนทิมเบอร์เข้ามาซึ่งทิมเบอร์น่าจะเป็นแบ็คขวาโดยตรง แล้วก็ไวท์อาจจะต้องขยับไปเล่นตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กหรือว่าอาจจะขยับขึ้นเป็นตรงกลาง แต่เซนเตอร์แบ็กก็จะมีกราเบียลกับวิลเลียมซาลิบาอยู่แล้วนะครับ ดังนั้น มันอาจจะได้เห็นการที่เบนไวท์ขยับขึ้นไปเล่นเหมือนจอห์นสโตนก็ได้ นะครับ เพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลเองมีขุมกำลังที่สามารถ rotation ทั้งหมดได้เยอะขึ้นอยู่แล้ว โดยเบนไวท์เล่นได้ทั้งของเซนเตอร์แบ็กนะครับเซนเตอร์แบ็กแบ็กขวาเซนเตอร์ฝั่งขวาแล้วก็มิดฟิลด์ตรงกลาง เพราะว่าเคยไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตอนเล่นที่ลีดส์ตอนยืมตัวนั่นเองนะครับ อ่ะ มีอะไรอีก โอ้ผม เอ้ยคุณหมอไปจริง ไม่ใช่ว่ามีข่าวจะว่าคนอื่นไปอีกนะ เอ่อ อ่ะโรนัลโด firm แล้วนะครับว่าตอนนี้ทิมเบอร์กำลังตรวจร่างกายกับอาร์เซนอลเพื่อเป็นนักเตะของอาร์เซนอล อ่ะเดี๋ยวเรารอดูรอดูภาพออกมาอย่างเป็นทางการ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของ Arsenal อัปเดตประจำวันนี้ที่หยิบมาเล่าสู่กันฟังครับผม เวลาหมดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ